เสียงดังฟังชัด ต้นตระกูลไทย
ครับท่านผู้ฟังครับเรากลับเข้าสู่ช่วงที่สามนะครับ ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของรายการกว่าจะมาเป็นไทย วันนี้ก็ประจำ วันเสาร์ที่สิบแปด สิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้ผมธีรพัฒน์ tserirangsan ก็อยู่กับท่านผู้ฟังมาตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกา สี่สิบเก้านาที ก็ขอประชาสัมพันธ์งาน นิทรรศการ พลังศิลปะ พลังแห่งชีวิตเนี่ย ที่เซ็นทรัลเวิลด์นี่นะครับของปตท.เขา จัดมาตั้งแต่วันที่หกนะครับ เราจะไปวันสุดท้ายก็คือวันจันทร์ที่ยี่สิบสิงหาคม ใครยังไม่ได้ไปชมนี่นะครับเหลือเวลาอีกสองวันเท่านั้นนะครับ วันพรุ่งนี้กับมะรืน นะครับ คนที่สนใจงานศิลปะ นะครับ ไปชมนิทรรศการ ศิลปะ ที่ เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นหนึ่ง โซนดัสเซนนะครับ ส่วนผู้ที่สนใจวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ย ก็ กลุ่มปตท.ก็เชิญชมมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ก็เปิดมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็คือตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดจะไปสิ้นสุดเอาวันที่สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติเนี่ย จัดที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคครับบางนา นะครับประตูเขาเปิดตั้งแต่ เก้านาฬิกาตรง นะครับซึ่ง งานนี้ก็ปตท.ไปเปิดบูธ นิทรรศการ ภายในงาน นะครับ มีถึง แปด แปดฐานกิจกรรมด้วยกัน น่าสนใจทั้งสิ้นเลยนะครับมีทั้ง ก๊าซธรรมชาตินะครับโรงกลั่นหรรษากว่าจะมาเป็นน้ำมันพลังงานทางเลือก นะครับ การช่วยกันประหยัดพลังงาน นะครับเรื่องของปิโตรเคมีไบโอพลาสติกอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็ ผู้ที่สนใจวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีก็ไปที่บางนานะครับศูนย์ประชุมไบเทค นะครับศูนย์นิทรรศการไบเทค ส่วนใครที่สนใจศิลปะ ก็ไปที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ถึงวันที่ยี่สิบนะครับของกรณี ศิลปะนี้นะครับ ส่วน วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนี่ถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนะครับก็ไปติดตามกันได้ครับท่านผู้ฟังครับเวลาก็เหลือน้อยเต็มทีนะครับ ก็ ขอมาพูดกันต่อนะครับว่า เมื่อ กรุงศรีอยุธยาเนี่ยเริ่มเริ่มแรกก่อตั้งเนี่ย ก็ถือว่า มีพื้นฐานที่ดีนะครับ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจวัฒนธรรมกำลังทหาร พื้นฐานทั้งสามประการนี้ก็มีส่วนอย่างมากในการที่เกื้อหนุนให้อยุธยาเนี่ย สามารถพัฒนาความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็สร้างความเป็นปึกแผ่นได้อย่างรวดเร็ว สามารถแผ่ขยายอำนาจไปยังดินแดนใกล้เคียง ดังจะเห็นได้ว่าหลังก่อตั้งอาณาจักรได้เพียง ประมาณ ยี่สิบ ปีเท่านั้นนะครับสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งเนี่ย ก็ทรงยกกองทัพไปโจมตีนครธม หรือเมืองพระนครหลวงราชธานีของอาณาจักรเขมรนี่นะครับ เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง แล้วหลังจากนั้นอยุธยาก็ได้แผ่ขยายอำนาจอย่างต่อเนื่อง ไปยังดินแดนของเพื่อนบ้าน ทั้งทางด้านเหนือตะวันออกตะวันตก ทิศใต้นี่นะครับตลอดช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด อยุธยาสามารถผนวกเอาดินแดน บางแห่งที่ตีได้นี่นะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักร ด้วยเหตุนี้เมื่อถึงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย อยุธยาจึงเป็นอาณาจักรใหญ่ครับมีอำนาจมาก อาณาจักรหนึ่งทีเดียวในคาบสมุทรอินโดจีนเนี่ย การที่อยุธยาแผ่ขยายอำนาจอย่างต่อเนื่องไปยังดินแดนของเพื่อนบ้าน ก็ถือว่าเป็นเพราะปัจจัย ผลักดันเนี่ยสองประการด้วยกัน ก็คือปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจประการหนึ่งนะครับ แล้วก็ปัจจัยทางด้านแนวคิดในเรื่องจักรพรรดิราช เอาปัจจัยแรกกันก่อนนะครับท่านผู้ฟังปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย ก็คือความต้องการสินค้าประเภทของป่าครับ แล้วก็ความปรารถนาที่จะขยายขอบข่าย การค้าของป่าเนี่ย ไปทางมหาสมุทรอินเดีย โดยผ่าน เมืองท่ามะละกา เมืองทวายมริตนาวสีนี่นะครับ รวมทั้งความต้องการกำลังคนและโภคทรัพย์อื่นๆเนี่ย ก็นับว่าเป็นแรงผลักดันที่สำคัญ ส่วนเรื่องแนวคิดจักรพรรดิราชเนี่ยนะครับ ซึ่งก็หมายถึงพระพระราชาธิราชผู้ยิ่งใหญ่เหนือกว่าพระราชาทั้งปวงครับ คือเป็นแนวคิดทางการเมืองที่ปรากฏ ในศาสนาพุทธแล้วก็ศาสนาพราหมณ์ มีอิทธิพลมากนะครับท่านผู้ฟังครับ ต่อทั้งการก่อตัวแล้วก็ขยายอาณาเขตของอาณาจักรต่างๆในดินแดนแถบนี้นะครับก็คือมันฝัง ฝังรากอยู่ในศาสนาต่างๆก็กลายเป็นการฝังความคิด ครับในสมองในความคิดของผู้ที่เป็นพระราชาเนี่ย ก็ต้องการที่จะเป็นพระราชาที่ยิ่งใหญ่เหนือกว่าพระราชาทั้งปวงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อ อาณาจักรก่อร่างสร้างอาณาจักรมีความมั่นคงแล้วก็ต้องแผ่ขยายอำนาจไปดินแดนอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียง ก็เป็นเรื่อง ปกติธรรมดานะครับของของหลักคิดของ ของสมัย สมัยสมบูรณาญาสิทธิราชสมัยตั้งแต่เริ่มต้นนี่นะครับ ทีนี้ถ้าพิจารณาจากหลักฐานในพระราชพงศาวดารแล้วก็หลักฐานร่วมสมัยอื่นๆเนี่ย ก็กล่าวได้ว่าทางด้านเหนือนี่นะครับทิศเหนือเนี่ย อยุธยาแผ่ขยายอำนาจไปในดินแดนของสุโขทัยแล้วก็ล้านนาครับ จนสามารถผนวกแคว้นสุโขทัยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาได้ในปีพุทธศักราช สองพันหก อยุธยาก็ดำเนินการแผ่ขยายอำนาจไปยังสุโขทัยด้วยวิธีการหลายอย่าง นะครับทั้งการทำสงครามการสร้างความสัมพันธ์เครือญาติการแทรกแซงทางการเมืองและก็การสร้างความสัมพันธ์ทางศาสนานี่นะครับก็ ก็พูดกันไปแล้วนะครับท่านผู้ฟังในตอนช่วงสุโขทัยเนี่ย ส่วนการแผ่อำนาจเข้ามาในแคว้นล้านนานี่นะครับก็คือหลังการสงครามในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ยี่สิบเก้า แล้วเนี่ย อยุธยาและล้านนาก็ทำสงครามกันอีกหลายครั้งทีเดียว ส่วนใหญ่ก็อยุธยาเป็นฝ่ายยกทัพขึ้นไปรุกรานล้านนาก่อนนะครับ ก็มีเพียงสมัยพระเจ้าติโลกราชเท่านั้น ก็คือราวๆปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ถึง สองพันสามสิบ นี่นะครับ ที่ล้านนาเนี่ยกลับเป็นฝ่ายแผ่ขยายอำนาจเข้ามาใน หัวเมืองเหนือแล้วก็อาณาจักรอยุธยา ซึ่งขณะนั้นก็อยู่ในรัชสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ นะครับซึ่งก็คือในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสามสิบเอ็ด ก็ทำให้เกิดสงครามยืดเยื้อระหว่างล้านนาและก็อยุธยา สงครามครั้งนี้ก็ดำเนินกันอยู่นานสิบกว่าปีทีเดียวครับตั้งแต่ปี สองพันสาม ถึง สองพันสิบเจ็ด จึงค่อยๆยุติลงไป นะครับทั้งสองฝ่ายก็มีการเจรจากัน นะครับ ทำไมตรีต่อกันมีความสัมพันธ์ราบรื่นกันมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสิบแปด ไปจนกระทั่ง ถึงพุทธศักราช สองพันห้าสิบ ทางฝ่ายล้านนาก็ได้ส่งกองทหารมารบกวน หัวเมืองฝ่ายเหนือของอาณาจักรอยุธยาหลายครั้งนะครับจนกระทั่ง สมเด็จพระรามาธิบดีที่สองเนี่ยก็เสด็จยกทัพขึ้นไปตีเมืองลำปางได้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าสิบแปด นะครับ และในที่สุดในปี สองพันแปดสิบแปด เนี่ย สมเด็จพระชัยราชาธิราชนี่นะครับก็เสด็จกรีธาทัพขึ้นไปตีเมืองเชียงใหม่ครับ ซึ่งตอนนั้นเมืองเชียงใหม่ก็มีปัญหาวุ่นวาย เกี่ยวกับการสืบราชสมบัติ นะครับเมื่อพระองค์ยกทัพขึ้นไปนะครับทางฝ่ายล้านนาก็เลยยอมอ่อนน้อมส่งเครื่องราชบรรณาการให้โดยดี สมเด็จพระชัยราชาธิราชก็ไม่ได้ทรงเข้าแทรกแซงกิจการภายในของล้านนาก็ยังปล่อยให้มีการปกครองกันเอง อยุธยาจึงปกครองล้านนาแต่เพียงในนามเท่านั้นนะครับ จนกระทั่ง มาปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อาณาจักรพม่าสมัยราชวงศ์ตองอูเนี่ยนะครับก็แผ่ขยาย อำนาจเข้ามาในแคว้นล้านนาเช่นกัน ล้านนาก็กลายเป็นสนามประลองกำลังกันระหว่างอยุธยากับพม่านะครับผลัดกันเข้ามา มีอำนาจในล้านนา นะครับจนสิ้นสมัยอยุธยาครับในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วล้านนาก็ตกเป็นประเทศราช ของพม่ามากกว่า นะครับแต่ในที่สุดล้านนาก็มา ขึ้นอยู่กับไทยได้นะครับครับช่วงนี้ก็ถือว่าเออแหมวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับท่านผู้ฟังครับ ต้องไปต่อกันในวันพรุ่งนี้นะครับ รายการกว่าจะมาเป็นไทยวันนี้นะครับเวลาหมดไปแล้วครับผมธีรพัฒน์ tserirangsan ต้องขอกราบลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอไทยเราอยู่เป็นไทย ขอไทยเราอยู่คู่ฟ้า
พบกับรายการ กว่าจะมาเป็นไทย โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธีรพัฒน์ tserirangsan ได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์
ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้